สายไหม
โชคดีนะวันนี้ที่อากาศมัน
กันนะแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาทั่วไปตรงนี้เขาจะเป็นสีดำหมดเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
มาในด้านรถคลาสสิกเบนซ์ยุค 90 นะครับที่เป็นกระแสนิยมณตอนนี้เป็นอย่างมากนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ผมจัดมาให้อีกหนึ่งคันคันสีน้ำเงินไม่ต้องโทรนะครับคันสีน้ำเงินที่เพิ่งลงไปนี่คือต้องขอบพระคุณพี่แมทด้วย
สายไหม ขอบคุณครับ
พี่แมทนี่คือลูกค้าประจำจากชัยภูมิ
หลายคันมากๆใช่
ซื้อไปหลายคันแล้วนะครับ วันนี้ถ้าพี่แมทเห็นเอาไปอีกคัน
<laughs>
เฮ้ยคันนี้ไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลยคันนี้เขามีความ
ใช่
rare item อยู่แน่นอนครับหลายๆท่านอาจจะเห็นโฉมของเขาแล้วเขาเป็น Code B แต่เป็น Code B ที่เดิมสนิท
เดิมมากๆ
ทรงลุงว้ายฉันไม่อยากได้เครื่อง K7 นี่ผมจะบอกอะไรให้เครื่อง K7 เนี่ย ขับโคตรดีเลยนะครับ
ใช่
ถ้าเกิดหาช่างทำเก่งๆนะ
ถูกต้อง
ครับทางร้านมีแนะนำให้แต่คันนี้มันไม่ใช่ K7 อะดิอ้าวงงงงหลายๆคนงงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นะคือเจ้าเบนซ์นะครับ W124 นะครับรหัสของเขานั่นคือ E 200 รถเป็นปี 94 เอ้ย
200e สิ
200e
เพราะมันเป็นโค้ด
ลืมไป
B
เป็นโค้ด B ลืม
<laughs>
200e รถเป็นปี 94 นะครับเป็นตัวประกอบนอกนั่นคือประกอบเยอรมัน
ถูกต้อง
ความพิเศษและความหายาก rare item ของเจ้าคันนี้ เครื่อง M ตอง1จากโรงงานครับ
แท้ๆเลย
ใช่ครับ ผมจะเก็บรหัสคาบเกี่ยวแบบนี้เนี่ยไว้หลายคันนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นรหัสที่แปลกมากสำหรับ W124
ใช่
ถ้าหลาย ๆ ท่านไม่ทราบนะครับ นี่คือ M ตอง1จากโรงงานย้ำกันอีกรอบหนึ่งส่วนใหญ่ในยุคนั้นเนี่ยพอได้เครื่อง M ตอง1มาถ้าเกิดใครมีรหัสคาบเกี่ยวแบบนี้เนี่ยเขาก็จะไปแปลงหน้าแปลงท้ายเป็นโค้ด C กัน
โค้ด C กันใช่
ก็ไม่แปลกนะ ก็ไม่ผิดก็ไม่ได้ข้ามสายพันธุ์อะไร
เพราะว่าช่วงเวลานั้นมีทั้งมาแต่งด้านนอกแล้วก็มีทั้งทำให้จากศูนย์ธนบุรีในยุคนั้นด้วย
ครับ ออกจากศูนย์มีนะ
ม
ที่เขา
ี
<coughs> เป็นรหัสคาบเกี่ยวแบบนี้แล้วแต่งให้เป็น C
ใช่
มีนะครับลองศึกษาข้อมูลกันดูนะครับ ส่วนเจ้าคันนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านถ้าเล่นลึกจริง ๆ เหมือนที่เมืองนอกเขาเล่นกัน หน้าตาโค้ด C เนี่ยเขาไม่เล่นกันนะเมืองนอกอ่ะ
ใช่
เล่นกันน้อย นะครับเขาจะเล่นหน้าตาแบบนี้
ใช่
เป็นแบบนี้หน้าตาคลาสสิกแบบนี้กระจังหน้าคลาสสิกแบบนี้
124 ที่แบบคลาสสิก ใช่
แต่เครื่องเป็นตองหนึ่งครับ เป็นไง
ก็คือได้ body ที่เป็นคลาสสิกแต่เป็นเครื่องยนต์ตองหนึ่งที่ค่อนข้างทันสมัยขึ้นมาจากตัว
ครับ
M102 หน่อยนึง
น่าสนใจหรือยัง และรถคันนี้ผมเปิดราคาไม่สูงด้วย จัดให้ราคาแบบสายไหมกันไปเลยครับคุณผู้ชมครับ เลขสวยอันนี้ต่อให้ไม่ใช่กทม แต่เป็นเลขสวยรหัสตรงรุ่นของเขานั่นคือ 124 อันนี้ผมให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลย
ใช่
ดีไหมไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเลข
ก็ถ้าลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนจะอยู่เหนืออยู่ใต้หรืออยู่อีสานอะไรเงี้ยถ้าอยากได้เลขทะเบียนนี้เลยทางร้านก็จัดการเปลี่ยนให้ได้แต่ว่าก็ค่าใช้จ่ายต่างหาก
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นไปชมสภาพของเขากันเลยดีกว่าครับ
ครับ
โคตรหล่อดูดีเขาเรียกว่าขับแบบนี้คลีนแบบนี้ผมบอกเลยว่าดูเป็นคนมีตังค์ขับอ่ะ
มันเป็นทรงแบบคลาสสิกด้วยดูดีด้วยแล้วสภาพคันนี้ถือว่าสวยด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ออร่ามาเต็มออร่ามาเต็ม
ใช่นะเริ่มด้านหน้าเลยเจ้าโลโก้ดาวลอย Mercedes-Benz นะครับผมสปริงเกียร์ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
เจ้าดาวลอยเขาก็ยังเงาด้วยซึ่งถ้าเป็นตัวที่เขาใส่ที่เป็นกระโปรงหน้าของโคซี
ครับ
เจ้าดาวลอยเขาจะไม่ได้อยู่นี่นะดาวลอยเขาจะอยู่ที่ตัวกระโปรงหน้านะอันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะก็ได้ดาวลอยที่สวยงามเลยแล้วก็กระจังหน้าโครเมียมเงาสวยด้วยตรงกลางก็ไม่มีหักไม่มีฟันหล่อนะครับ
ครับ
แล้วก็ความเป็น A กับ B นะครับผมจะกระจังหน้ากับตัวไฟเขาก็จะติดกันแบบนี้
ครับ
นะครับผมก็ได้หน้าตาคลาสสิกสวยดูดีเลยแท้เดิมโรงงานนะครับทะเบียนของเขาก็เป็นกไก่นหนู124ขอนแก่นนะครับผมอันนี้ก็ให้กับตัวรถไปเลยนะครับผมก็เป็นป้ายสวยตรงรุ่นของเขานะครับเลนส์ไฟหน้าก็ยังใสสวยงามเลยแล้วก็เป็นของบอสแท้ด้วย reflector ข้างในโครเมียมเงาสวยนะครับไฟมุมเลี้ยวอันนี้เป็นไฟมุมส้มของยี่ห้อบอสด้วย
ครับ
ของแท้เลยก็ยังสภาพสวยงามเช่นกันไม่แตกร้าวนะครับโครเมียมด้านล่างเงาสวยงามรวมกันชนด้านหน้าสีดำของเขาก็ยังแนบสนิทสวยเลยเช่นกันนะครับ
ครับ
สีสันของคันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินเฉดเดิมโรงงานมาก็ยังถือว่าเงาฉ่ำสวย
ครับ
ดูดีทั้งคันเลยแล้วก็สันทุกอย่างก็ยังคมตรงเป๊ะด้วยนะครับล้อแม็ก Mercedes-Benz ของเขาสภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าดูดีอยู่นะแล้วก็ยางของเขาก็ยังใช้งานได้นะครับ กาบด้านข้างของเขาพอเป็นโค้ด B มาแล้วเนี่ยโค้ด B เขาจะเปลี่ยนจากตอนที่เป็นโค้ด A จะเป็นคิ้วยางโค้ด B ก็จะใส่เป็นกาบก็จะดูดีตามยุคสมัยมากขึ้นนะครับผมกาบทุกอย่างก็ของเดิมแน่นสนิทสวยดูดีเลยพวกโครเมียมก็ยังเงาๆกันอยู่นะครับส่วนนี้ตัวกระจกเขาเองก็ยังใสเขียวสวยดูดีเลยนะครับผมมองไปด้านในก็จะเห็นความเดิมของเจ้าเบาะที่เป็นลาย
ครับ ครับ
MB Tech ของเขาด้วยนะครับผมก็คลาสสิกสวยดูดีมากๆทั้งบานหน้าและบานหลังเลยก็ยังใสเขียวดูดีเลยนะครับพวกสันของเขาทุกอย่างนี่ก็ยังคมๆตรงเป๊ะสวยดูดีเลยทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
ล้อด้านหลังเลยเป็นล้อ Mercedes-Benz มาสภาพล้อแม็กเขาก็ยังถือว่าสวยดูดีเลยนะครับแล้วก็เจ้ายางของเขาก็ยังใช้งานได้นะครับ
เมื่อกี้ตอนต้นรายการผมลืมแจ้งกับคุณผู้ชมไป
ครับ
รถคันนี้นะครับทางร้าน service ให้แล้วเรียบร้อยมีบิลให้ไปด้วย
ใช่
ราคาอยู่ที่ 30,000 กว่าบาทครับ
สวิตมาดี
พร้อมใช้เดินทางไกลได้เลยสบายแฮนะครับ
พร้อมใช้ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็นี่เลนไฟหน้าของเขาก็ยังใสสวยดูดีเลยเช่นกันนะครับผมเลนไฟหน้าเป็นของบอสแท้มาเลยอย่างที่บอกแล้วก็ reflector ข้างในก็โครเมียมเงาสวยนะครับไฟมุมส้มเป็นของบอสมาเลยก็สภาพสวยงามดูดีเช่นกันไม่แตกนะแล้วก็โครเมียมด้านล่างเงาสวยด้วยนะครับรวมกันชนด้านหน้าก็ยังแนบสนิทสวยดูดีเลยนะครับ
ครับ
ฝั่งด้านซ้ายเองเลยนี่พวกสันตัวถังก็ยังถือว่าคมตรงสวยดูดีนะแล้วก็ล้อแม็กหน้าซ้ายล้อ Mercedes-Benz นะครับล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยดูดีเลยยางของเขาก็ยังถือว่าใช้งานได้เช่นกันนะครับ
ครับ
ภาษีคันนี้เขาจะเป็น 17 มิถุนายน 2569 ภาษีก็ปีหน้าด้วยยังไม่ขาดนะครับ
ครับ
ฝั่งข้างซ้ายทั้งหมดเลยก็ตัวกาบเขาก็ยังแนบสนิทสวยดูดีเช่นกันโครเมียมทุกอย่างนี่เงาเงาสวยกันเลยนะครับกระจกทั้งบานหน้าบานหลังของฝั่งซ้ายเขานี่ก็ยังถือว่าใสนะ
ครับ
สวยดูดีมีออร่าเลยนะครับผมทำให้เวลาเราขับเนี่ยอย่างที่พี่ก๊อฟบอกเลยยังดูรวยยังดูดีดูเป็นผู้ดีเลย
ดูนี่ คือต้องขับให้คลีนแบบนี้สวยๆแบบนี้ขับไปไหนมีแต่คนทักเอ้ยดูแลรักษารถยังไงทำไมรถแบบโอ้โหเป็นรถมรดกตกทอดหรือเปล่าหรือซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าท่านไม่ต้องไปปั้นนะครับ
ใช่ โหสภาพนี้ถือว่าสวยงามพร้อมใช้เลยทั้งสีก็ไม่ต้องภายในก็ไม่ต้องเครื่องยนต์ก็ service มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังเขาเลยก็ล้อ Mercedes-Benz นะก็ถือว่าสภาพล้อก็ยังสวยดูดีนะครับแล้วก็ตัวยางเขาก็ยังใช้งานได้นะครับ
มาครับมาต่อกันที่ด้านบั้นท้ายของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเลยนี่ก็ยังเดิมสวยดูดีเลยนะครับผมแล้วก็สไตล์เป็นโค้ด B เนี่ยด้านหน้าเป็นมุมส้มใช่ไหม
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นมุมส้มรับกันมาแบบนี้เลยก็สวยเดิมดูดีนะครับ 200E ของเดิมเลยโครเมียมเงาอยู่ครบด้วยนะแล้วก็โลโก้เบนซ์ด้านหลังก็ยังโครเมียมเงาสวยงามเช่นกันนะครับส่วนไฟท้ายฝั่งด้านขวาเองเลยก็สภาพสวยงามไม่มีแตกเลยนะครับโครเมียมด้านล่างทั้ง3ชิ้นเงาสวยแล้วก็นวมกันชนด้านหลังที่เป็นสีดำเสน่ห์ของเจ้า124ที่เป็น A กับ B
ครับ
เพราะว่า A กับ B เนี่ยเขาจะใช้เป็นนวมสีดำอยู่ก็สวยดูดีคลาสสิกนะครับ
ครับ
แล้วก็ห้องสัมภาระด้านหลังเลยนี่พรมซ้ายกลางขวาของเดิมนะสะอาดมาก
สวย นะครับ
สวยเรียบร้อยดูดีนะครับส่วนที่พรมพื้นของเขาเองก็ยังเป็นของเดิมเช่นกันสะอาดมากนะครับเปิดมาอีกชั้นหนึ่งนี่คุณผู้ชมก็เจอจากกับเจ้าแผ่นปิดพลาสติกเดิมของเขา เปิดมาเลยก็จะมีหลุมกระมังพลาสติกเช่นกันนะครับ เปิดมาอีกชั้นหนึ่งนี่ก็จะเจอกับล้ออะไรก็ยังมีอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนแม่แรงนี่อยู่ตรงนี้
ครับ
ของเดิมก็ยังมีอยู่นะครับ ไฟห้องสัมภาระสีส้มติดครบปกติเลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินที่ฝาท้ายด้านหลังของเขาของเดิมก็ยังมีมาให้อยู่กันครบๆเลยนะครับ จริงๆเนี่ย เดี๋ยวพี่ก๊อฟเขาจะถนัดไหมอ่ะ
อ่ะ
คือคันนี้จะบอกว่ามันจะมีสติกเกอร์เดิมของเขานะ วันที่เวลามันเป็นสติกเกอร์ออกจากโรงงานมา
อ่ะ
แล้วส่งไปที่ dealer เคยเห็นไหมจะเป็นกระดาษสติกเกอร์แผ่นหนึ่งที่ติดตามท้ายรถอ่ะเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ อยู่ไหนครับ
นี่ เห็นไหมถ้าก้มมองเนี่ย
โอ้โห
สติกเกอร์เดิมคลาสสิก
อ๋อเห็น แล้วเห็นแล้วครบแล้วเห็นชัดเจน
นี่ส่องเดี๋ยวส่องไฟช่วยนิดนึง
ชัดเจนชัดเจน
นี่
ชัดเจน
ก็จะเป็นของเลขตัวถังคันนี้เลย
ครับ
ดูดิความคลาสสิกของเขา ยังอยู่อ่ะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าส่วนใหญ่คนบางคนเวลารำคาญเขาคงลอกกันหมดนะอันนี้ของเดิมเขายังมีอยู่นะครับ
มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปนี่คือรหัสคาบเกี่ยวเพราะฉะนั้น เครื่อง M ตอง1ต้องได้มาจากโรงงานนะครับ
ใช่ครับผมก็ขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นรหัส M ตอง1นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบเรียง 2,000 ซีซีนะครับก็เครื่องยนต์ตัวนี้รับประกันได้เลยว่าเดินทางไกลได้นะ
ครับ
ไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนด้วยก็ไม่เคยติดแก๊สเลยแต่อย่างใดนะครับผม
ครับ
ก็อย่างที่เห็นเลยนี่คือคันนี้ service ขึ้นมาพร้อมใช้งานเลยเห็นป่ะพวกเครื่องทุกอย่างแห้งๆดูดีพวกเครื่องใสๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้พี่ก๊อฟจะเป็นเจ้า VIN code เดิมคู่ตัวของเขา124นะครับผมแล้วก็019 019นี่มันก็คือรหัสของตัวที่เป็น 200E
ครับ
อ่ะแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นตองหนึ่งแท้โรงงานแน่นอนนะครับ2ตัวนี้ก็คือรถที่ประกอบพวงมาลัยประกอบที่เยอรมันพวงมาลัยขวานะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกคันนี้เป็นโค้ด B มานะครับแล้วก็อันนี้เขาจะเป็นเจ้าตัวนามสกุลคู่ตัวของเขาที่เป็น124 019นะครับผมก็ตรงของคันนี้เขาเลยนะเดี๋ยวอันนี้ขอย้อนมานิดนึงนะครับ
ครับ
1674นี่นะครับผมเช็คมาให้แล้ว1674นะครับผมรหัสของเขาเป็น 200E เดิมโรงงานมาเลยแล้วก็เห็นไหมเครื่องเป็น M ตอน1แท้โรงงานเช่นกันนะครับเกียร์ก็จะเป็นอัตโนมัติเดิมมาจากโรงงานเลยแล้วก็
ครับ
Order Location นะครับก็เป็นรถศูนย์ไทยที่ประกอบจากเยอรมันนะครับสีภายในที่เป็น MB Tech Grey นะครับผมแล้วก็สีบัตด้านนอกเขาจะเป็น Brilliant Silver Metallic ก็ตรงตามนี้นะแล้วก็พวก VIN code ทุกอย่างก็ตรงตามอันนี้ของเขาทั้งหมดเลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็นี่พี่กอล์ฟสติกเกอร์นี้เดิมนะยังมีนะนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยของเดิมก็ยังมีอยู่เช่นกันนะครับแล้วก็ตัวกันความร้อนเขานี่นะก็ถือว่าพร้อมใช้งานได้นะครับ
มาครับคุณผู้ชมครับมาชมทางด้านภายในของเขากันบ้างสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้นี่คือของเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับ
สภาพดีสวยงามลายไม้สวยงามมือเปิดโครเมียมสวยงามครับกระจกไฟฟ้าครับ
กระจกไฟฟ้านะครับลง แล้วก็ขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ลงอีกทีเลยปรับข้างไฟฟ้านะครับผม
ครับ
ไปทางซ้าย ขวา แล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงใช้งานได้ปกตินะครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างกันบ้างครับคุณผู้ชมครับเบาะเดิมหนังเดิมเป็น MB Tech มาแบบนี้จากโรงงานคลาสสิกมาก
ใช่แล้ว
สภาพดีสวยงามไม่ฉีกไม่ขาดและไม่แตกแต่อย่างใดครับ
ใช่ครับผมสภาพถือว่าสวยดูดีเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ช่องแอร์ด้านหน้านี่สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมไม่แตกไม่หักเลยนะครับคอนโซลทั้งหมดสภาพสวยงามเรียบร้อยดูดีมากๆไม่มีแตกหักร้าวลายงานเลยนะครับ
ครับ
ช่องแอร์ตรงกลางนี่ก็สวยงามเช่นกันนะไม่แตกไม่หักเลยนะครับลายไม้ตรงกลางนี่ดูนะสภาพถือว่าเงาสวยนะแล้วก็พวกปุ่ม control ทั้งหมดก็ยังชัดเจนสวยเลยนะครับปุ่ม control แอร์ของเขาก็ยังชัดเจนเช่นกันนะแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับวิทยุคันนี้เป็นของ LG นะครับผมก็ยังสภาพสวยดูดีนะตรงนี้จิ้มไปเลยก็จะมีที่เคลียร์บุหรี่จุดบุหรี่แล้วก็ช่องไฟ12โวลต์ตรงนี้ก็ยังมีกันอยู่ครบๆนะครับลายไม้ตรงกลางทั้งหมดก็เงาสวยงามดูดีเลยแป้นเกียร์ตรงกลางก็สภาพสวยเช่นกันนะครับแล้วก็รถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติเดิมจากโรงงานมานะก็ใช้งานได้ดีปกตินะครับ
ครับ
ปุ่ม control กระจกตรงกลางก็สภาพสวยดูดีเช่นกันอยู่ครบๆเลยไม่ลอกนะครับพรมตรงกลางที่เป็นชิ้นสีเทาก็สภาพสวยดูดีเช่นกันนะแล้วก็ที่เท้าแขนนี่แน่นๆใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็เวลาขึ้นนี่ล็อกใช้งานได้นะครับผมไม่ใช้ก็กดลงงี้ใช้งานได้ดีเลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นซองคู่มือของเจ้า Mercedes-Benz คันนี้เขานะก็ยังมีให้เช่นกันนะครับ
ครับ นานๆทีจะมีซองคู่มือมานะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เริ่มหายไปและมันเป็นที่ต้องการของนักสะสมด้วยพวกซองคู่มือต่างๆนะครับ
ใช่แล้ว
อันนี้ของเขามีของเขามาแบบนี้จากโรงงานเลยไม่ได้ซื้อเพิ่ม
ใช่นี่เห็นปะมันก็จะเป็นของเจ้าตัวที่เป็น
นะครับ
200e แล้วก็ใช้ร่วมกับรุ่นอื่นๆที่เป็นคู่มือแมนนวลตรงนี้
ครับ ครับ
ก็มีให้อยู่ตามนี้นะครับผมอันนี้คือของเดิมที่ได้มานะแล้วก็อันนี้จะบอกว่าเป็น book service ของคันนี้ นี่ตั้งแต่วันที่คันนี้เขาออกป้ายแดงมานี่โดยที่ dealer
โหยังอยู่อีกเหรอ
ก็อันนี้จะเป็น dealer ที่คันนี้เขาออกมาเห็นปะ
ครับ
ขอนแก่นยานยนต์ก็เป็นศูนย์เบนซ์ที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
นะครับผมก็เป็นผู้ดีอยู่ที่นั่นมายาวเลยเนี่ยอันนี้ชื่อเจ้าของเก่านะครับผมของเดิมคันนี้เห็นปะ 200e 124 นะครับผมก็มีมาครบๆเลยก็ถือว่าเจ้าของเก่า service มาค่อนข้างดีเลยแต่อันนี้ก็ตามยุคของเขานะก็มีเก็บไว้ให้ดูซึ่งต้องถามว่าทุกวันนี้จะมี124สักกี่คันที่มันยังคงเหลือแบบนี้ไว้ให้เราได้ดูอยู่
ครับ ถูกต้องครับ
คันนี้มีให้
แผงประตูฝั่งคนขับครับผู้ชมครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันของเดิมทั้งหมดจากโรงงานลายไม้สวยงามมือเปิดโครเมียมสวยงามเก๊ะไม่มีแตกหักครับ
ใช่ครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับลง แล้วก็ขึ้นนี่ใช้งานได้ดีปกติอยู่นะครับ ลงทีนึงเลยปรับข้างไฟฟ้ากันนะครับผมปรับข้างไฟฟ้าไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงใช้งานได้ปกตินะครับ
เบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับนั่นคือเบาะฝั่งคนขับนั่นเองนะครับสภาพดีสวยงามไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดแต่อย่างใด
นี่ลาย MTEC สวยงามดูดีเลยนะครับส่วนที่พวงมาลัยของเขาก็ยังถือว่าสภาพสวยดูดีเลยนะครับผมโลโก้เบนซ์ตรงกลางก็ยังชัดเจนสวยนะครับแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ของเขานี่สายสวยดูดีเลยนะครับผมแทบไม่มีคราบราขาวๆเลยนะแล้วก็รถคันนี้วิ่งมา
ครับ ครับ
2,604 กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ยืนยันการตีว่ามีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับ
ครับ
สภาพไมล์ก็ถือว่าใสสวยเลย แล้วก็ที่บังแดดของเขาเปิดออกมาก็จะไม่มีกระจกไม่มีไฟแต่งหน้าเดิมมาแบบนี้นะครับไฟเพดานด้านบนเลยอันเล็กอันใหญ่เปิดติดครบปกตินะ แล้วก็เตือนคาด belt กระพริบกระพริบใช้งานได้เช่นกันนะครับ ชิ้นที่ 3 ตรงกลางนี่เปิดออกมาก็ยังมีอยู่ครบนะ แน่นๆใช้ได้ปกตินะครับฝั่งด้านซ้ายเลยก็จะมีแต่กระจกไม่มีไฟแต่งหน้ามาแบบนี้จากโรงงานนะครับ
แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันคือแผงประตูเดิมจากโรงงานลายไม้ทุกอย่างสวยงามมือเปิดต่างๆสวยงาม เก๊ะครับ
นี่แน่นๆใช้งานได้ดีปกติเลย
ปุ่มปรับกระจกก็ไม่ลอกครับ
ใช่ครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ ลง ปึ๊บแล้วก็ขึ้นนี่ใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับต่อที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับแผงประตูเดิมของเขาก็สภาพหนังก็ถือว่ายังสวยนะลายไม้นี่เงาสวยเลยมือเปิดโครเมียมก็เงาสวยเช่นกันนะครับหนังด้านข้างเขาสภาพสวยดูดีเลยแล้วก็ที่ขีดบุหรี่ของเขาเปิดออกมาปิดกลับไปใช้งานได้ดีปกตินะครับกระจกไฟฟ้าลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ดีเยี่ยมปกติเช่นกันนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่เบาะตอนหลังของเขาที่เป็นเบาะหนังเดิม MVT ของเขาสวยมากนี่สะอาดดูดีเลยนะครับผมทั้งตัวรองก้นทั้งพนักพิงทั้งหมดนี่ไม่มีหนังฉีกขาดเลยครับได้ทุกอย่างเรียงสวยดูดีนะครับ
ครับ
หัวหมอนด้านหลัง นี่ลงไปเลยใช้งานได้ดีปกตินะครับผมกล่องปฐมพยาบาลด้านหลังก็สภาพสวยงามเช่นกันไม่แตกไม่หักนะครับและนี่ด้านหลังชุดปฐมพยาบาล
ครับ โอ้ยังอยู่อีกดูดิ
ก็ยังอยู่
รักษาดีมากครับ
ถูกต้องนะครับผมก็ของเดิมก็ยังมีอยู่นะแต่ก็พวกชุดปฐมพยาบาลก็เอาไว้สะสมแล้วกันนะครับผมเพราะเครื่องมือทางการแพทย์ก็จะมีอายุนะครับไฟเพดานด้านหลังของเขาคันนี้สีส้มก็ยังติดปกตินะส่วนที่เท้าแขนนี่เลยกางออกมานี่ก็ยังใช้งานได้ดีล็อกดีใช้งานได้ดีปกตินะครับผ้าหลังคาเดิมของเขาเลยก็ยังสะอาดดูดีมากนี่แน่นๆเรียบๆดูดีนะครับแล้วก็เจ้ามือจับด้านบนของเขารุ่นนี้จะมีมาให้4ตำแหน่งนะก็ยังมีครบๆเลยก็ยังแข็งแรงใช้งานได้ดีปกติเลยครับ
ครับ ครับอีกหนึ่งจุดที่มองข้ามกันไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมดูความสมบูรณ์ของเขาครับเสาวิทยุเป็นไฟฟ้ายังใช้งานได้เมื่อท่านเปิดวิทยุนะครับเสาก็จะขึ้นเวลาปิดวิทยุครับเป็นไงครับเสาลดลงทันทีครับ ใช้งานได้ปกติครับ มาเรามาอยู่ในช่วงทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า Benz W124 ทรงผู้ดีผู้ดี คันนี้คือขับยังไงก็ดูทรงผู้ดีอ่ะ
ใช่
ดูนะครับสภาพสวยงามแอร์หนาวครับ เจี๊ยบครับ โอ้โหดูเธอดิ
ขนาดฟิล์มใสๆนะ
ใช่ไอ้ยังเจี๊ยบเลย
เย็นเอาอยู่แน่นอน
นะครับดูผ้าหลังคาเขาครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากครับ ราคาตอนท้ายผมบอกเลยสายไหมนะครับ
ใช่
ตั้งใจฟังราคาให้ดีตั้งใจดูคลิปให้จบนะครับ นี่ครับโอ้โหข้างหน้ามันแมคคาเรนนะครับนะ
<laughs>
มึงอย่าไปขับดูดตูดเขานะ
โหต้องทิ้งระยะห่างเยอะๆเลยเจอลุงนี้ ก็ช่วงล่างเครื่องเกียร์นะเดี๋ยวดูตอนรีวิวโชว์ให้ดูนะ
ครับ
บอกเลยว่าเป็นหนึ่งคันที่ถือว่าขับดีมาก
ครับ
เป็น 200e แต่ดูการอัตราเร่งเขานะ
ดูครับดูดิเปิดปุ๊บมาเลยอ่ะ
นี่ มาเลย
โอ้โหวิ่งตัวปิววิ่งดี ดูดิครับเกียร์เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนนิ่มด้วย
นิ่มครับ โอ้โหดูวิ่งนี่ครับ ดูดตูด E46 ไปแล้วครับเอาบอกเอาพอ
ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ถือว่าสมบูรณ์เลยครับผมกดมาอัตราเร่งคือมาดีมากนะกดมาให้ดูเมื่อกี้ก็ไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกเลยแล้วก็จังหวะ
ครับ
kick down เนี่ยก็คือกดปุ๊บเกียร์เปลี่ยนให้ปั๊บเลยก็ไม่มีแบบนุ่งนวงไม่มีกระตุกไม่มีกระชากอะไรก็เปลี่ยนได้ดีมากๆครับ
ครับ
ความสมบูรณ์ช่วงล่างก็ถือว่าสมบูรณ์เลยไม่มีเสียงกุกกักอะไรนะครับผมแล้วก็ความนุ่มนวลของเขาก็จะเป็น feel แบบ124ย้อนวานๆนะครับผมเพราะว่าเขารถเป็นรถแบบเดิมทรงลุงอะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับผมสำหรับใครที่อยากเอาไปขับเดิมก็ตรงคอนเซ็ปต์ตามนั้นได้เลยแต่ถ้าใครอยากไปแต่งเติมเพิ่มเติมหน่อยเนี่ยมีล้อสักชุดโหลดลงสักหน่อยนะโหยแบบรอแบบ
ครับ
clean ๆอ่ะ
คือถ้าสีบอลเนี่ยใส่ AMG ST2 นะขึ้นมากเลยอ่ะ
ใช่
มันดู clean แต่ต้องรถสภาพสวยๆด้วยนะ
ใช่
ถ้ารถสภาพไม่สวยต่อให้ใส่ล้ออะไรก็ไม่คือละครับ
แล้วก็ต้องถามต้องบอกนะวันนี้คือถ้าคุณผู้ชมไปเจอรถอ่ะมันก็มีราคาค่อนข้างกว้างอะนะ
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้ว่าใครนะแต่ถ้าคุณผู้ชมไปเจอแบบที่มันถูกมากๆอ่ะ แล้วถ้ามาปั้นอ่ะอันเนี้ยเราพูดแล้วพูดอีกนะในประสบการณ์พวกเราอ่ะ
จริงๆผมอยากให้ลองนะ สำหรับคนที่ยึดราคาเป็นหลักผมอยากให้ลองซื้อดูก่อน ลองซื้อถูกๆเล่นดูก่อนนะครับว่าเราจะไปต่อหรือเรา
ใช่
จะตุยตรงนั้นเลยนะครับ
คือที่อย่างผมพูดมาเสมอแหละคืออย่างร้านเราอ่ะขายจะเน้นย้ำรถที่แบบสวยแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยแบบไม่ต้องมานั่งปั้นแล้วก็แบบเป็นรถที่พื้นฐานดีทุกคันอ่ะที่เรามาขายอ่ะ
ครับ ครับ
บางทีถ้าคุณผู้ชมไปเจอรถที่แบบมันถูกมากๆต้องมานั่งเริ่มนับหนึ่งทุกจุดอ่ะ
ครับ
เครื่องเกียร์ภายในอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันท้อก่อนนะ
ถูกต้องเอานี่ง่ายๆนะ
กว่าจะถึงฝันน่ะ
เราซื้อมาเนี่ยเรา service ให้คุณผู้ชมไป 30,000 กว่าบาทนะ
ใช่
คุณลองคิดดูดิแล้วถ้าเกิดว่าคุณซื้อแบบที่แบบถูกๆไปแล้วแบบเอ้ยฉันไม่เป็นไรฉันไป service ก็ได้ ผมบอกเลยพังอะพังนะครับ ถูกไหม
เนี่ย ใช่เพราะอย่าง
แค่คิดก็แพ้แล้ว
เอาง่ายๆอย่างรถคลาสสิกอะถ้าสมมติสีไม่สวยอย่างเงี้ยถ้าเกิด
นะครับ
4-5 ชิ้นขึ้นไปมันก็ต้องตีเป็นทำสีทั้งคันแล้วปะ
ถูกต้องครับ
ทำสีรถคลาสสิกก็ต้องมี30,000นะถูกๆเลย30,000กว่า40,000เอาแบบเกรดสวยอย่างเงี้ย
ครับ
เครื่องอีกอะเครื่องถ้าเกิดแบบเอาพอขับได้ก็เอาโอเคว่ากันไป
ครับ
แต่ถ้าเอาให้ดีอัตราเร่งดีอย่างเงี้ย
ครับ
โหยหัวเทียนคอยหรืออะไรต่างๆนานาส่วนประกอบของเครื่องยนต์หนึ่งตัว กว่าจะวิ่งได้ก็อาจต้องมีอีก 2-3 หมื่น 40,000เข้าไปแล้ว
ครับ
เกียร์อีกอะ20,000นะ30,000เงี้ย
แล้วต้องไปหลบอีกว่ารถเคยแก๊สมาหรือเปล่า ถูกไหม
เหลือสิ่งอื่นใดนะพี่ก๊อฟ <coughs> ร้านเรารับประกันเสมอ
ครับ
โอนขนส่งแท้ทุกที่ด้วย ทั่วไทย
ถูกต้อง นะครับ
เพราะถ้าซื้อมาแล้วเกิดรถทำไปจนถึงปลายทางแล้วอยู่ดีโอนไม่ได้อะ
ครับ
โอ้เป็นเรื่องเลยนะอย่างนั้นน่ะ
ถูกต้องครับ
ก็ลองพิจารณาดูเพราะอย่างที่เรารีวิวทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเรื่องรถเรื่องเอกสารทุกอย่างที่ร้านเรามีการันตีให้ทั้งหมดว่าแบบพร้อมใช้งานแล้วก็โอนได้ทุกที่ทุกทั่วไทยอย่างเงี้ย
เพราะว่าที่นี่ไม่เอารถผิดกฎหมายเข้าอยู่แล้วครับ
ถูกต้อง
นะครับโอ้โหดูครับเปิดครับเป็นไงครับ เนี่ยดูดิ ดูดิ ดูเกียร์เปลี่ยนดิ ดูครับ โอ้โห ชิวๆครับ ดูครับ service ไว้แล้วเป็นไง โอ้โห ปล่อยมือยาวด้วย เป็นไงอะพอแล้วมั้ง
สบาย
โอ้โห
ขอนิดนึงนิดนึง
100จะ104แล้วโอ้มพอแล้วพอแล้ว
มา
นี่
เดี๋ยวบางคนจะมีข้อแบบติดในใจอย่างเงี้ยว่าแบบรถเครื่องจะวิ่งดีแค่ไหนเมื่อกี้พอกดให้ดูเห็นปะล่ะยาวๆอ่ะ
ครับ
วิ่งตัวปิวเลยแล้วก็124มันเป็นรถที่ผมว่าถ้าใครชอบใช้ความเร็วสูงประมาณนึงอ่ะ
ครับ
มันช่วงล่างกลไกของเขาผมว่ามันเป็นช่วงล่างที่ถือว่านิ่งมากๆเวลายิ่งถ้าใครอยากได้รถคลาสสิกเท่ๆเนอะ
ถูกต้องครับ เนี่ยผมนั่งไม่มีพงกหัวเลยนะครับ
ดูแลง่ายๆอย่างเงี้ย
นิ่มๆนะครับเฟี้ยวฟ้าวมาก
ก็หาอยู่ก็รีบรีบแล้วกันเนอะราคาตอนท้ายบอกเลยว่าว้าว
โอ้ย ราคาตอนท้ายไม่แน่ใจว่าจะซื้อกันทันหรือเปล่านะ
ใช่
เผื่อลูกค้าประจำหวดอีกนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือ W124 ที่หายากอีกคันหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
อย่างที่บอกไปเขาเป็นโค้ด B แต่เป็นเครื่อง M ตอง 1 จากโรงงาน ยังไม่เคยมีการแปลงหน้าหรือแปลงโฉมใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้อง
แบบนี้ขับหรูๆสวยๆแบบนี้คลีนๆแบบนี้โคตรเจ๋ง ผมชอบ 124 แบบโฉมหน้ากระจังหน้าเนี่ย
ใช่
มากที่สุดแล้วนะครับมันดูเป็นพวกยูโรอ่ะ
มันเป็น มันมีเสน่ห์อย่างหนึ่งด้วยแหละตรงที่ว่าคนเล่นเบนซ์ถ้าอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนเลยนะเพราะฝั่งไทยหรือฝั่งยุโรปหรือฝั่งอะไรอเมริกาที่เขาเล่นกันเนี่ยมันอาจจะมีรสนิยมที่ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
แต่ฝั่งเมืองนอกที่ผมสังเกตมาและเคยอ่านเป็นบทความอยู่ส่วนใหญ่คนที่ชอบเล่น body คลาสสิกของเบนซ์มากๆเนี่ย
ครับ
เขามักจะชอบให้โลโก้เบนซ์อยู่บนกระจังหน้า
ครับ
เพราะว่า Mercedes-Benz รุ่นที่พอมันใหม่ขึ้นมาเนี่ยโลโก้มันจะไปอยู่ที่กระโปรงหน้าหมดไง
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเกณฑ์ที่เขาว่าชอบความคลาสสิกของเบนซ์ ที่เคยได้อ่านบทความของเมืองนอกมา
นะครับ ก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับแล้วแต่ชอบเลยอันนี้คือเหมือน
ใช่แล้วแต่ชอบ ได้หมด
190e ก็จะมีกระจังหน้าคลาสสิกแบบนี้กับกระจังหน้าที่เป็นเขาเรียกว่า
ใช่ ใช่ ทรงแบบใหม่ขึ้นดูเดินขึ้นหน่อย
ห่างๆแต่กระจังหน้าคลาสสิกของ 190e ก็ the best เหมือนกันนะครับแล้วแต่ท่านชอบนะ
ใช่
เลขทะเบียนสวย 124 ตรงรุ่นอันนี้ผมให้คุณผู้ชมไปด้วยเลยรถพร้อมใช้พร้อมวิ่งทางไกลแน่นอนเพราะว่าเรา service มาแล้ว 30,000 กว่าบาทโอเคไหม
ใช่
มีใครกล้าทำให้อย่างนี้ไหม
เราต้อง service พร้อมใช้อยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่าราคานี้โอ้ยหลาย ๆ ท่านคิดโอ้โหมันลงทุนไปค่าทำอีก 30,000 กว่าไหนมันจะซื้อรถมาอีก คันนี้ต้องอยู่
ใช่
200,000 กว่าแน่นอน ถูกต้องสิครับ ต้อง 200,000 กว่าดิครับ ถูกไหม124
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็รู้ราคากันอยู่
โอ้โหราคาดูเดือดมาก200,000กว่า300,000กว่าเพียบ
แต่ช่วงปลายเดือนต้นเดือนนะอยากให้สายไหมหน่อยมันจะได้แบบรู้สึกว่าเดือนหน้าฉันจะได้มีพละกำลังในการทำงานอยากตื่นเต้นอ่ะได้ไหมล่ะ ไม่ขาย2 กว่าได้ไหม
ได้นะ ไม่ต้องหรอก
ขอสายไหมนะ
ลองดูเลย
ซื้อไม่ทันเสียดายแย่ 199,000 บาทพอโอเคไหม เป็นไง ซื้อไม่ทันเสียดายแย่ 199,000 บาท ไม่ต้องไปเสีย 200,000 กว่า 200,000 ปลาย ในยุคนี้ 124 ก็รู้กันอยู่ ถูกไหมครับ
ใช่
นี่พร้อมใช้เลย
รถสวยด้วย
ครับ และราคานี้ขออนุญาตอีกทีนะครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วโทรได้เลย ท่านใดมีรถจะแลกเปลี่ยน turn ติดต่อเข้ามาได้ ถ้ารถของท่านมูลค่าสูงกว่า ทางร้านยินดีบวกเงินเพิ่มให้นะครับ ถ้ารถของท่านคือรถที่ออกไปจากทางร้าน แล้วท่านนำมา turn กับคันนี้ ทางร้านจะพิจารณาให้ท่านในกรณีพิเศษ ระหว่างที่เราคุยอยู่เนี่ย ลูกค้าออก 1 2 3 ไปหลายปีนะ
ใช่
วันนี้เบื่ออยากจะนำมา turn รถอีกคันนึงกับที่ร้าน จัดให้ครับ นี่ทีมงานกำลังดูตรวจดูสภาพอยู่
ใช่กำลังรอเช็คอยู่
นะครับ เพราะว่าลูกค้าประจำเราให้สิทธิ์เสมอนะครับ
ใช่ครับ
บางคนฉันอยากเปลี่ยน ฉันเบื่อ ฉันอยากจะขยับรุ่นบ้าง ฉันอยากจะเล่นคลาสสิกกว่านี้บ้าง ฉันอยากจะไปใหม่กว่านี้ขึ้นอีก ถ้าเป็นลูกค้า Mega Moto แล้วแต่ท่านพอใจครับ ทางร้านยินดี
ได้เสมอ
รับแลกเปลี่ยน turn ถ้ารถของท่านกลับมาในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ
ใช่ครับ
ผมต้องแจ้งแบบนี้ก่อน
ใช่
ไม่ใช่ท่านเอาลงไปลงทะเลไปตกน้ำพลิกคว่ำมาแล้วผมจะรับ ผมไม่รับนะครับ
ใช่
ต้องแจ้งก่อนนะ
แล้วก็ช่วงนี้คือไม่ได้ว่าจะดราม่าอะไรนะแต่ช่วงนี้ก็ขออนุญาตนิดนึงด้วยว่าถ้าเป็นรถท่วมรถน้ำท่วมรถจมน้ำอันนี้ก็ไม่รับเลยเช่นกัน
ครับ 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 อ๋ออันนี้สบายใจได้
ใช่
ทางร้านไม่รับอยู่แล้วนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้กับ Mega Moto ครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ นี่ทีมงาน test อยู่1 2 3เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเป็นไง ว้า
หล่อเว้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด
และ subscribe ไว้นะครับ
Mega Moto เย้